กอเอ๋ย
กอไข่ เอาไข่ดูเวลาเอาขวดของเราเอาไข่ก้าวนะเอาเคยโคหังแล้วก็คังพังผานานูใจตาเอาตาให้เด
ขอ
ให้เอ็มเดตังเอาช้างไม่หนี เอาโถยังไม่ได้เธอหัวตัน
ยอหญิง
โผพา กับ ชวน
ตอชดา
สวนพัน
พัน
บัตกะหุนหัน อาหารขึ้นลง
ทอนางบุญโท
ว่าขอ ก็ไปเก้า ตรงว่า
อ๋ออ่านดี
นอเนน
อืม
นอเนน
อืมอืม
เนิร์ดมาท่องก่อนเดี๋ยวไปโรงเรียนแล้ว
ๆนอนเนนไม่มองนอนเนนก่อน
ลุกมา
โนแม่ไม่มอง
รอเด็ก
เดี๋ยวนั่งท่องก่อน เดี๋ยวป้าให้ดู นอเนนไม่มอง
ลุง